โอเคนะครับ ตัวต่อมาวัตถุระเบิดใช่เลยครับตัวนี้เลยนะครับวัตถุระเบิดนะครับของเราก็ ในโรงพยาบาลเราไม่มีนะครับเนาะมันก็คือเป็นพวก สารหรือสารผสมนะครับที่เป็นสถานะของแข็งหรือของเหลวนะครับที่มาทำปฏิกิริยา ปฏิกิริยากันแล้วก็เกิดนะครับความร้อนฉับพลันเนาะนะครับมันก็จะเกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับจนเกิดการระเบิดขึ้นมานั่นเอง นะครับเนาะพวกนี้นะครับซึ่งอันตรายมากส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้ในพวกทางการอาหารเนาะนะครับในการรบนะครับในการไปผสมแบบเป็นระเบิด ไดนาไมต์อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง อันตรายมากๆนะครับถ้าสถานประกอบประการสถานประกอบการใดมีพวกนี้นะครับจะต้องมีมาตรการเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแต่โชคดีนะฮะที่โรงพยาบาลเราไม่ได้ใช้พวกนี้ นะครับ มีมันสารเคมีตัวอย่างก็จะมีเรื่องของ แอมโมเนียไนเตรตนะครับ พี อี ที เอ็น นะครับพวกนี้ใช้ในทางการทหารนะครับ ตัวต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นสารออกซิไดซ์นะครับรูปคล้ายๆไฟไฟไหมครับ แสดงว่ามันเป็นยังไงได้บ้างครับ
ติดไฟได้
ติดไฟได้แน่นอนนะครับติดไฟได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะติดไฟได้เนี่ยนะครับมันจะต้องทำปฏิกิริยาก่อนอย่างที่บอกเหมือนสารไฟไฟนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันก็คือพวกก๊าซที่จะส่งเสริมให้เกิดการเผาไหม้ได้รวดเร็วขึ้น นะครับอย่างเช่นอะไรครับมีใครรู้บ้างครับ มีใครรู้หรือเปล่านะ ในโรงพยาบาลเรามีใช้ไหมครับ ออกซิเจนไหมฮะ ถ้ามีมากก็อาจจะช่วยติดไฟได้มากนะครับมันก็จะมีสารอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นพวกไนตรัสนะครับไนโตรเจนไตรออกไซด์พวกนี้นะครับเวลามันเพลิงไหม้อยู่แล้วนะครับถ้าเพิ่มพวกนี้เข้าไปนะมันจะทำให้ลุกไหม้นะครับเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับหรือบางตัวนะครับออกซิไดซ์กันเองก็อาจจะทำให้เกิดเป็นเพลิงไหม้ขึ้นมาได้เองส่งเสริมการเผาไหม้นั่นเอง นะครับ มันก็จะมีแยกออกเป็นทั้งกลุ่มก๊าซนะครับแล้วก็เป็นทั้งของเหลวนะฮะเนาะสัญลักษณ์นี้ถ้าเจอก็พยายามนะครับอย่าเอาไปอยู่ใกล้นะครับไปอยู่ใกล้กลุ่ม ที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยากันนะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีการจัดเก็บอยู่นะครับ เนาะตัวต่อมานะครับความเป็นพิษเฉียบพลันนะฮะความเป็นพิษเฉียบพลันขวดนี้คุ้นๆไหมครับแม่บ้าน คุ้นนะฮะ เป็นขวดน้ำยาล้างห้องน้ำนั่นเอง นะครับเนาะนะฮะ ตัวนี้นะครับจะทำจะส่งผลกระทบนะครับกับตัวคนที่ได้รับนะครับอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ฉับพลันนะครับเนาะถ้าเรากินไปตรงๆครับเป็นไงครับ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับเนาะแต่ส่วนใหญ่ ช่วยทันก็อาจจะมีปัญหาระบบ การย่อยอาหารหรือว่าระบบภายในอาจจะไม่ดีแล้วนะครับเนาะนะฮะตัวนี้ก็เป็นพิษฉับพลันนะครับก็ให้ระวังนะครับพิษฉับพลันนี้มีอะไรบางทีก็จะกัดกร่อนนะครับกัดกร่อนเนาะนะครับมันอาจจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับพวกสารพิษนะนี่เลยครับกัดกร่อนมันก็จะอยู่คู่กันนะฮะพิษฉับพลันนะหรืออาจจะอยู่คู่กับที่เป็นระคายเคืองก็มี นะครับเนาะนะฮะตัวนี้นะครับสารกัดกร่อนเนี่ยนะครับก็ตามชื่อมันเลยมันกัดนะฮะมันเป็นกรดแก่เนาะบางทีมันเป็นกรดแก่พอเราสัมผัสไปโดยตรงไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับอาจจะเจอว่ามือ เป็นแผลพุพองนะครับหรือปวดแสบปวดร้อนนะครับเนาะนะฮะการสัมผัสน้ำยาล้างห้องน้ำโดยตรงนะครับมีใครเคยไหมครับแม่บ้านทั้งหลาย นะฮะอาจจะอยู่บ้านอยู่โรงพยาบาลอาจจะใส่ถุงมือแต่กลับไปล้างห้องน้ำที่บ้านอาจจะไม่ใส่ จริงไหมฮะ ก็ ที่ให้ใส่นะครับมันก็ป้องกันนะฮะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเนาะบางคนมันอาจจะไม่ได้เกิดฉับพลันนะครับเพราะว่ามันถูกเจือจางมาแล้วเนาะสารไอตัวน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับถูกมืออาจจะแค่คันหรือไม่ก็บางคนแพ้หนักก็อาจจะเป็นผื่นแดงนะครับหรือผิวลอกได้ นะครับ นี่เหมือนกันนะครับ ก็มียกตัวอย่างอย่างกรด ซันซัลฟิริกนะครับกรดไนตริกนะครับพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับพวกที่เป็นก๊าซนะครับที่อยู่ภายใต้ความดันนะครับเนาะโรงพยาบาลเราแน่นอนนะครับใช้ไหมครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับรู้ไหมครับ มีชั้นสามนะครับแล้วก็ตรงห้องเก็บก๊าซเราอยู่ชั้น บี ด้านหลังโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ นะครับพวกนี้ ที่มันติดอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับมันมีความอันตรายเรื่องของอ่าแรงดันที่อยู่ในถัง นะครับมันมีส่วนนี้ด้วยนะครับสมมุติว่าถ้าถังเราเก็บไม่ดีนะครับล้มไปนะครับตัวที่จะทำให้จุดแตกหักได้ง่ายสุดก็คือตรงไหนมันครับมีใครรู้ไหมครับ ทำไมเราต้องคล้องมันไว้ให้มันล้ม เพราะว่าจุดที่อ่อนไหวสุดก็คือจุดที่ไม่แข็งแรงคือตรงวาล์วนะครับ
ชี้ให้ดูหน่อย
นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือวาล์วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำไมเราถึงต้องสวมกาดวาล์วนะครับแล้วก็คล้องโซ่นะครับอันนั้นคือ safety lock สองชั้นเลยนะฮะ คล้องโซ่ด้วยนะครับมีอ่า safety อ่ามีกาดวาล์วนะครับเพื่อป้องกันเวลามันเกิดอุบัติเหตุมันล้มนะครับเนาะนะครับแต่ถ้าเราคล้องแล้วมันจะล้มไหมฮะ มีมีโอกาสไหมครับ มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวกาดวาล์วก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่กาดวาล์วก็ต้องดูดีๆนะว่าใส่แน่นหรือเปล่านะครับเนาะพวกนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเวลามันระเบิดนะครับให้นึกถึง ระเบิดใหญ่ๆนะครับที่ เอาแค่ตรงชั้นสามถ้ามันระเบิดถังหนึ่งนะครับ ไอ้เวลเน็ตอาจจะไม่เหลือนะฮะ มันเล่นนะมันก็มีกำแพงอยู่แต่ตรงในโซนบริเวณนั้นอาจจะได้รับความเสียหายมากๆเลยนะแต่ถ้าระเบิดมากกว่านั้นก็ อาจจะเป็นแค่ส่วนใหญ่ถ้ามันระเบิดที่วาล์วครับมันจะเป็นเหมือนจรวดนะครับมันจะพุ่งแบบไม่มีทิศทางเนาะนะครับมันอาจจะชนคนนะหรือชนตามกำแพงชนอุปกรณ์เราได้รับความเสียหายนะครับซึ่งแรงมันมากๆเยอะมากๆเลยนะครับ
เป็นเลเวลนั้นเราเรียกว่าโค้ดอะไรคะ ถ้าเสียหายถึงขนาดนั้นเกิดความรั่วไหลถึงขนาดนั้นเรารู้ไหมว่ามันคือโค้ดอะไร ต้องประกาศโค้ดอะไร
มีคำถาม
เป็นสารเคมี รั่วไหลประเภทหนึ่ง เราจะประกาศโค้ดอะไร
โค้ดอะไรครับเวลาเกิดเหตุพวกนี้ครับ ที่มัน
โค้ดหนึ่ง
ที่สารเคมีมันหกออกไปโค้ดหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ต้องค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับโอ้ ลืมไม่
หาคนตอบไม่เจอ
หาคนตอบไม่เจอ
รางวัลเยอะมาก
ใครที่เข้าอบรมนะครับ onsite นะครับเรามีรางวัลให้นะครับสำหรับคนที่ตอบเนาะนะมีหลายคนตอบเมื่อกี้ผมแจกไม่ทันเดี๋ยวไว้คำถามต่อไปแล้วกันนะ แจกไม่ทันเลยนะครับเพราะบางคนแย่งกันตอบนะฮะใน ออนไอใน onsite ตอนนี้นะคนที่อยู่ออนไลน์ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะมีอ่ามีสุ่มชื่อผู้โชคดีนะแล้วก็อาจจะนัดนัดแจกนะครับนัดให้รับนะครับที่ <laughs> นัดรับของรางวัลนะครับที่แผนกชีเนาะนะครับโอเคนะครับ ก๊าซภายใต้แรงดันเนาะนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับต่อมาเลยนะครับอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็เจอเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่อ่ามันก็อยู่ในสารเคมีที่เวลาคือเขาห้ามทิ้งลงน้ำเนาะอะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นพวกสารเคมีที่ละลายน้ำได้นะครับซึ่งพอมันละลายน้ำมันจะไปอยู่ที่ไหนครับ มันก็อยู่ในน้ำใช่ไหมฮะ มันก็อยู่ในน้ำพวกปลาพวกอะไรก็ได้รับเข้าไปพอเวลาเราเอาปลามากินนะครับหรือใช้น้ำนะครับ ในการอุปโภคบริโภคนะครับเราก็จะได้รับสารเคมีพวกนี้เข้าไปด้วย นะครับซึ่งมันจะอยู่ในน้ำได้เป็นระยะยาวเลยนะครับเนาะย่อยสลายได้ยากนะครับที่อยู่ในน้ำ นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเจอสัญลักษณ์นี้นะครับทิ้งให้ถูกเนาะนะครับเราอบรมเรื่องขยะไปแล้วใช่ไหมฮะ เราต้องทิ้งให้ถูกนะครับ อ่านะครับตัวนี้มันก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับของตามระบบ จี เอช เอส นะครับเรื่องของประกาศสารเคมีอันตรายสองห้าห้าหกนะครับของกระทรวงแรงงานนะครับตัวนี้เขาก็เลยกำหนดมาว่านะครับสถานประกอบการใดนะครับที่มีการผลิตนะครับหรือมีการบรรจุภัณฑ์พวกสารเคมีนะครับจะต้องนะครับมีสัญลักษณ์พวกนี้นะครับติดไว้ที่หีบห่อบรรจุภัณฑ์นะครับเนาะนะฮะเราก็เลยจะเห็นว่าเวลาเราเอาสารเคมีมาใช้เนี่ยมันจะติดอยู่ที่ฉลากทุกตัวเลยนะฮะถ้าไม่มีนะแสดงว่าโรงงานนั้นไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ผ่าน การตรวจนะครับของ ตามระบบราชการนะครับมันต้องมีอะไรบ้างนะครับในนั้นหนึ่งก็เลย เลยต้องมีก็คือหนึ่งชื่อผลิตภัณฑ์นะครับกฎหมายเขาบอกว่าในขวดนั้นต้องมีเรื่องของชื่อผลิตภัณฑ์นะครับชื่อสารเคมีอันตรายนะครับก็คือเรื่องของสารประกอบที่ดูข้างขวดนะครับมันก็จะบอกว่าสารประกอบที่เป็นอันตรายมีอะไรบ้างนะครับรูปสัญลักษณ์เนาะที่เราดูกันไปก่อนหน้านี้นะครับตาม จี เอส เอส นะฮะแล้วก็ คำสัญญาณนะครับคำสัญญาณนะครับข้อความแสดงอันตรายนะครับข้อความระมัดระวังของข้อปฏิบัติป้องกันอันตรายนะมันก็อาจจะบอกเพิ่มว่าอะไรครับห้ามสัมผัสโดยตรงห้ามสูดดมนะครับอะไรพวกนี้ห้ามคนตั้งครรภ์สัมผัสห้ามใช้อะไรนี้นะครับมันก็จะมีเขียนบอกอยู่ข้างขวดนะครับข้าง ภาชนะนะครับ ต่อมาระบบ ยู เอ็น Hazard Class นี่เลยนะครับอันนี้ก็แบ่งออกเป็นเก้าคลาสนะครับเนาะเดี๋ยวแต่ว่ามันจะมีแยกย่อยไปอีกนะครับในแต่ละคลาสมันก็จะมีความหมายคล้ายๆกับระบบ จี เอช เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะแต่สัญลักษณ์ที่มีในป้ายมันจะแตกต่างกันไป นะครับตัวแรกเลยก็คือวัตถุระเบิดส่วนใหญ่ตัวนี้อย่างที่ผมถามไปเนาะมันจะอยู่กับพวกรถขนส่งสารเคมีนะครับพวกรถ ขนรถ น้ำมันนะครับที่เราขับตามกันเห็นเห็นอยู่นะครับเนาะมันก็จะบอกถ้าเป็นวัตถุระเบิดเนี่ยนะครับมันก็คือคลาสหนึ่งเลยนะครับถ้าสถานประกอบ การใดมีก็ต้องมีมาตรการควบคุมที่เข้มข้นมากๆนะครับเนาะนะครับระเบิดได้เมื่อถูกกระแทกนะครับเสียดสีหรือเกิดความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก๊าซไวไฟนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับคลาส สองจุดหนึ่ง ก๊าซไวไฟเป็น ก๊าซตัวนี้นะครับก็ มันจะติดไฟได้ง่ายนะครับเมื่อเกิดนะครับประกายไฟหรือมีความร้อนนะครับอย่างเช่นก๊าซหุงต้มก๊าซหุงต้มคืออะไรครับรู้จักไหมฮะ แม่บ้านทั้งหลายนะฮะแล้วก็ก๊าซหุงต้มก็คือก๊าซ แอล พี จี ใช่ไหมครับเนาะมันก็จะมีการขนย้ายขนถ่ายนะครับผ่านรถเนาะก๊าซมีเทนก๊าซอะซิทิลีนนะครับพวกนี้ก็จะถูกติดอยู่ที่รถนะครับบอกก๊าซของประเภทนั้นๆเวลาขนย้ายนะพวกนี้มันจะติดไว้เพื่ออะไรนะครับเพื่อเวลามันเกิดเหตุเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสารเคมีตัวนั้นน่ะนะครับสถานะหรือความอันตรายของมันเป็นยังไงนะครับเราจะได้มีวิธีการป้องกันได้ถูกต้องนะครับตัวต่อมาก๊าซไม่ไวไฟไม่เป็นพิษนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องของ ก๊าซที่เป็น oxidizer นะครับอย่างที่บอกไปนะครับที่มันอาจจะไปส่งเสริมให้ติดไฟได้ นะครับเนาะพวกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก๊าซไนโตรเจนเหลวพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่มีพิษนะฮะ ไม่เป็นแต่มันมีอันตรายอย่างอื่นของมันอยู่นะครับแต่นี่แค่บอกว่ามันคือก๊าซอะไรเนาะมันจะติดอยู่ที่รถนะครับแล้วก็ก๊าซพิษนะครับนี่เลยนะครับพวกก๊าซคลอรีนอย่างนี้นะครับที่อยู่ในสถานะที่เป็นก๊าซนะครับก๊าซแอมโมเนียนะครับก๊าซแอมโมเนียนะครับเวลามันอยู่ในสถานะก๊าซเนี่ยมันอันตรายมากๆเลย นะครับเนาะแต่ว่าเราเอามาดมมันคืออะไรครับ เวลาจะเป็นลม ดมมากๆก็ มีอาการอย่างอื่นอยู่ใช่ไหมครับเพราะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนั้นเรา มีการปรับนะครับแล้วก็มีเขาเรียกปรับความเข้มข้นของมันลงมาแล้วนะครับสามารถใช้ทางการแพทย์ได้ นะครับเนาะนะฮะ ต่อมานะครับสามนะครับของเหลวไวไฟนะครับของเหลวไวไฟนะครับ นี่เลยนะครับรถขนน้ำมันนะครับ เห็นกันเยอะเลยนะครับเนาะพวกของเหลวไวไฟก็คือพวกน้ำมันนั่นเองนะครับพวกน้ำมันพวกทินเนอร์นะครับอะซิโตนไซลีนนะครับพวกนี้ก็จะถูกติดไว้ที่ที่ท้ายรถนะครับหรือว่าที่โรงจัดเก็บนะครับมันก็จะมีป้ายสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับคลาสสามเนาะนะครับคลาสสี่ของแข็งไวไฟนะครับ พวกอะไรครับ ฟอสฟอรัสนะครับเมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนเราใช้ใช่ไหมครับจุดไฟเนาะไอตัวหัวไม้ขีดสีแดงๆเห็นไหมฮะ เวลาเกิดเสียดสีนะครับเนาะมันก็จะ ทำให้เกิดการติดไฟได้ นะครับมันนั่นคือของแข็งไวไฟนะครับแต่ ในโรงพยาบาลเราจะไม่มีใช้นะครับพวกนี้นะครับวัตถุที่คลาส สี่จุดสอง นะครับวัตถุที่เกิดการลุกไหม้ได้เอง นะครับเนาะลุกไหม้ได้เองก็จะมีพวก ฟอสฟอรัสขาวนะครับฟอสฟอรัสเหลืองโซเดียมซัลไฟด์ นะครับพวกนี้สามารถลุกได้เองถ้าเกิดปฏิกิริยากับพวกอากาศ นะฮะอากาศนะครับไม่ใช่ว่า ออกซิเจนนะครับอากาศเนาะอากาศมันก็จะมีประกอบไปหลายตัวใช่ไหมครับมีออกซิเจนเนาะ นะครับมีคาร์บอนไดออกไซด์เล็กน้อยนะครับเนาะนะครับพวกนี้นะครับเขาเรียกพอมันรวมกันแล้วก็เป็นอากาศใช่ไหมฮะถ้าตัวนี้เจออากาศก็คืออาจจะลุกไหม้ได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมา สี่จุดสาม นะครับคลาส สี่จุดสาม ก็คือวัตถุที่ถูกน้ำแล้วทำให้เกิดก๊าซไวไฟ มีอะไรบ้างนะครับก็มีแคลเซียมอ่ามีตัวแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับคาร์ไบด์คาร์ไบด์นะครับเวลาเกิดโดนน้ำเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะเกิดควันนะครับมันทำปฏิกิริยานะครับถ้าอยู่ภายใต้แรงดันอาจจะเกิดการระเบิดได้ นะครับพวกนี้นะครับแมกนีเซียมอย่างเงี้ย นะครับเนาะ พวกนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นสีน้ำเงินนะอาจจะต่างจากเพื่อนนะครับ ต่อมาคลาสที่ห้านะครับก็จะแบ่งออกเป็น ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง นะครับพวกก๊าซ oxidizer นะครับก๊าซออกซิไดนั่นเองนะครับ ไม่ได้ติดไฟนะครับไม่ได้ติดไฟด้วยตนเองนะครับอย่างที่บอกจะช่วยให้ติดไฟ นะครับไปอยู่กับกลุ่มนั้นไม่ได้นะครับไปอยู่กลุ่มก่อนหน้านั้นไม่ได้ที่ทำปฏิกิริยา oxidizer กันนะครับ เช่นอะไรครับไนเตรตนะครับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์พวกนี้ นะครับ ห้าจุดสอง ก็เป็นออร์แกนิกเปอร์ออกไซด์นะครับออร์แกนิกเปอร์ออกไซด์คืออะไรนะครับคล้ายๆกันไหมกับ oxidizer นะครับก็ มีคุณสมบัติเหมือนกันก็คือช่วยนะครับช่วยส่งเสริมการติดไฟ นะครับเนาะ อย่างเช่นนะครับตัวอะซิโตนนะครับเปอร์ออกไซด์นะครับ เมทิล เอทิลโคโตนเปอร์ออกไซด์นะครับพวกนี้อาจจะไม่คุ้นนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ เจอนะครับในโรงพยาบาลมันไม่ค่อยมีนะครับมันแทบจะไม่มีเลยนะครับเนาะตัวต่อมาคลาสที่หกนะ หกจุดหนึ่ง พวกสารพิษนะครับพวกสารพิษนี้ก็คืออ่า พวกสารที่เป็นไซยาไนด์เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
ไอไซยาไนด์
มีมีใครที่
สั่งมาใช้ที่รถ
สั่งมาใช้หรือเปล่าฮะ สั่งตาม Shopee นะครับ เวลาเพื่อนดื่มสิครับ
ไม่ใช่นะ
ดูสายตาเพื่อนด้วยนะครับว่าเขาให้เราดื่มอะไรนะอาจจะเป็นไซยาไนด์ก็ได้ มัน ตัวไซยาไนด์มันเป็นยังไงครับไม่มีกลิ่นใช่ไหมฮะไม่มีสี นะครับ เราไม่รู้เลยนะครับว่าที่เพื่อนให้ดื่มอ่ะมันคืออะไรนะครับตัวนี้นะครับคือสารพิษเนาะนะครับสารประหลอดอะไรพวกนี้นะครับพวกที่เป็นพวกไอ้โลหะหนักนะครับพวกตะกั่วนี่ก็เป็นสารพิษนะครับแล้วก็จะมีสารที่ติดเชื้อนะครับเป็นพวกที่อ่า ที่จะก่อให้เกิดอันตรายได้อย่างพวก เชื้อแบคทีเรียเนาะนะครับในกระบวนการเพาะเชื้อเคยได้ยินไหมฮะ นะครับกระบวนการเพาะเชื้อนะครับหน้าห้องอาจจะต้องมีติดเรื่องของพวกนี้ด้วยนะครับ นะครับเชื้อเป็นนะครับพวกนี้ที่สามารถ แพร่ระบาดได้อะไรพวกนี้นะครับในกระบวนการ ที่เขาผลิตวัคซีนนะครับห้องที่ทำเนี้ยจะต้องมีเรื่องของพวกนี้ด้วยนะครับต้องติดบอกนะครับว่าห้องนี้คือห้องอะไรอาจจะต้องควบคุมเป็นพิเศษนะครับ